คนยังกระมดเลยครับ
中国不通不理，中国不通不理，冷雅丽，冷雅丽，你遗忘了你的发票，你遗忘了你的发票，请到那个隧道送到你多来柜台服务号领取，谢谢。
คนประมาณ1.8 ล้านครับ เกิดอะไรขึ้น บรรยากาศนะครับ นึกว่ามีงานเทศกาลอะไรสักอย่างที่แบบ อลังการมากๆเลยอะ คนเยอะมากๆ นะครับดูความคนเยอะนะครับ ผมไม่สามารถเดินได้เลยฮะ
อีกสักครู่งานของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพบรรยากาศก่อนนะคะ สวยมากงานของเรา แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยกำลังเป็นแสงที่ดีมากๆเลยคุณยา
แสงนำใจนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะครับ Power the Love Power the Life นะฮะตอนนี้ธุรกิจของเราจะดีชีวิตของเราจะดีความรักของเราจะดีเรื่องงานและงานนี้เองนะฮะ
ใช่ค่ะ มาเริ่มที่นี่นะคะ King Power Chinese Newyear 2024 ค่ะ รับรองได้เลยว่าเฮงเฮงเฮงทุกด้านจริงๆ ภายในงานของเรานะคะ บริเวณรอบๆ เดี๋ยวถามให้คุณยาบอกว่าระหว่างที่ดูศิลปินแสดงการแสดงเนี่ยรับประทานอาหารกันด้วย
ครับ เล็งไว้แล้วหลายร้านเลยครับคุณผู้ชมครับหลายร้านที่จะแวะอาหารเลยผมเชื่อว่าวันนี้ผมจะต้องมีของติดไม้ติดมือ
คนประมาณ 1.8 ล้านครับ
กลับไปฝากภรรยาผมอย่างแน่นอนนะฮะ
อาหารอร่อยทั้งหมดนะคะ เพราะว่าทาง King Power คัดสรรมาเฉพาะสำหรับทุกท่านโดยเฉพาะค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังจะมีจุดตากผ้าที่เป็นจุดชมขนมของฝากเยอะมากในงาน
ใหญ่พออยากจะขอไปประดับที่บ้านแต่ก็ไม่กล้าขอ
แล้วก็เขี้ยวมังกรก็มีคำว่าร่ำรวยด้วย
ครับ อันนี้ happy มาก
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีเป็นตรงเก๋งช้อปปิ้งใน King Power ต่อได้
มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้เดี๋ยวจะมีคนมาบอกเราเป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ
มาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมีสาวสวยสาวช็อปนะคะ คุณต้าเหนิงจะมาบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับตรุษจีนนี้นะคะจะมีอะไรบ้าง นอกเหนือจากนั้นท่านใดที่อยากจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่
ครับ
เราก็ได้อัญเชิญเทพเจ้าสององค์มาที่นี่ด้วย
ครับสามารถ เคารพนะครับกราบไหว้กันได้เสริมความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะสำหรับแฟนคลับนะครับที่อยู่บริเวณในงานนะฮะยังอยู่กับเรานะ เดี๋ยวศิลปินดาราที่เมื่อกี้เราเห็นแล้วในการเปิดงานจะมีโชว์พิเศษให้กับพวกคุณโดยเฉพาะเลย และสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ถ้าอยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถมาทันนะครับ เราจะอยู่ไปจนถึง3 ทุ่มนะครับแล้วตรงนี้เลย เดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการแล้วครับทุกท่านครับ
บรรยากาศของ คนที่รอชมพิธีงานเปิดตรุษจีนอยู่นะครับ ยังแห่กันไม่เสร็จเลยเหรอเนี่ยเสร็จแล้ว
ข่าวค่ะดิฉันจูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกันกระถาวรครับวันนี้เราสองคนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะดูแลทุกท่านที่อยู่ในบริเวณ King Power รางน้ำรวมไปถึงดูทางไลฟ์ด้วยของ King Power นะครับแล้วก็เวยป๋อด้วยเช่นกัน แปลว่าณตอนนี้มีคนดูเราประมาณ 30 ล้านคนอัพเลยก็ว่าได้ครับพี่จูนครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกท่านเตรียมพร้อมที่จะชมการฉลองตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะที่ King Power ในปีนี้นะคะ
ครับ
Chinese New Year 2024 ค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจะมา Power Your Luck แล้วก็ Power Your Life พร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเริ่มต้นปีที่ดีกับเราพร้อมๆกันค่ะ
ครับ เรียกว่ามาที่นี่นะครับ ถ้าใครอยู่ในงานแล้วจะเห็นว่าที่งานนี่มีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องช้อปปิ้ง และแน่นอนวันนี้หลากหลายคนนะครับ หลากหลายแฟนคลับของหลายๆด้อมก็มาอยู่รวมกัน เนื่องจากว่าคุณก็น่าจะรู้แล้วว่าจะกำเนิดก่อเกิดสิ่งดีๆ เป็นพิเศษสำหรับงานเปิดตัวในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับวันด้านงานในวันนี้ฮะใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนบ้างฮะ
มีไหมคะ
โอ้โหตีว่า 99.9% ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ
ค่ะ
และตอนนี้ขออนุญาตก่อนเลยฮะ off the record นะครับ แล้วก็นอกสคริปต์อยู่แล้ว
ค่ะ
ผมมี มูลนิธิหนึ่งครับ ไหนๆก็เป็นการเริ่มต้นปีอันดีแล้ว มูลนิธิ รถใหม่ของลูกชายกันกันตถาวร อยากให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันร่วมกัน เดี๋ยวสามารถสแกน QR code กันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้น QR code ไปที่จอทีมงานไม่ขึ้นเหรอไม่มีเหรอ สติไม่มีครับผมขออภัยครับเข้าสคริปต์ไปเลยฮะเชิญ
ปีนี้นะคะความยิ่งใหญ่ของเรานะคะ มีผลมาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในซอยรางน้ำการแสดงเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซอยรางน้ำ
สวยมากมังกรไม่ได้มาขบวนเดียว มี 5 มังกรมาครบทุกสีนะคะ แล้วก็มังกรสีชมพูซึ่งเราคัดสรรมาเฉพาะเป็นพิเศษนะคะ
โดรนบินกันให้ว่อนเลยครับวันนี้
มาอยู่ร่วมกันหน่อย enjoy วันนี้งานสนุกสนานเทศกาลตรุษจีนของเรา enjoy ร่วมกันนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เพื่อเริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการซึ่งจะเป็นปีที่มีความโชคดีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี
อุโมงค์มังกรนะครับ
แล้วก็สมหวังค่ะ
เก็บบรรยากาศมาให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับงานพิธีเปิดนะครับ เทศกาลตรุษจีนนะครับ คิวก็ยาวทีเดียวนะครับอันนี้จะเป็นข้าวขาหมูนะครับ
เรียนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทุกท่าน ผู้ว่าการ
เออมาก
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้การ
บริเวณทางออกนะครับ หน้าลานนะครับ